การค้นพบตัวตนที่แท้จริง เส้นทางสู่ความเข้าใจในตนเอง การค้นพบตัวตนที่แท้จริงนั้น เป็นกระบวนการที่ต้องใช้ระยะเวลาและความพยายามอย่างมาก แต่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการพัฒนาตนเองและการใช้ชีวิตที่มีความหมาย ต่อไปนี้คือขั้นตอนที่จะช่วยให้คุณเดินทางไปยังเส้นทางที่ถูกต้อง 1. สำรวจความสนใจและความหลงใหลในตนเอง ลองทำกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อค้นพบสิ่งที่คุณชอบและทำให้มันมีความสุข 2. ตั้งคำถามกับตนเอง ถามคำถามเชิงลึกเกี่ยวกับค่านิยม ความเชื่อ และเป้าหมายของคุณ 3. เขียนบันทึก จดบันทึกความคิด ความรู้สึก และประสบการณ์ของคุณ เพื่อเข้าใจตนเองมากยิ่งขึ้น 4. ใช้เวลาอยู่กับตนเอง ฝึกสมาธิ หรือใช้เวลาอยู่คนเดียวเพื่อสะท้อนความคิดของคุณ 5. รับฟังเสียงภายใน ฟังสัญชาตญาณและความรู้สึกของตัวคุณ แทนที่จะยึดติดกับความคาดหวังของผู้อื่นมากจนเกินไป 6. ยอมรับจุดแข็งและจุดอ่อน เข้าใจและยอมรับทั้งข้อดีและข้อเสียของตนเอง ไม่มีใครนั้นสมบูรณ์แบบ 7. เรียนรู้จากความท้าทาย มองความล้มเหลวและอุปสรรคเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต เพราะว่าไม่มีใครนั้นประสบความสำเร็จโดยปราศจากความล้มเหลวหรืออุปสรรค 8. สร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย เชื่อมต่อกับผู้อื่น สนับสนุนและเข้าใจคุณ มนุษย์เรานั้นจะมีความสุขมากที่สุดก็ต่อเมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่ดี ถ้าเรามีเงินทองมากมาย แต่เรานั้นไม่มีใครให้เราคุยด้วย ไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีเลย เรานั้นก็จะไม่มีความสุข 9. ทดลองและกล้าเสี่ยง ลองทำสิ่งใหม่ๆ และก้าวออกจากความสบาย เพื่อค้นพบด้านต่างๆของตนเอง ไม่มีความสำเร็จใดที่ทำได้แบบง่ายๆ 10. ใช้เวลากับกระบวนการ การค้นพบตัวตนเป็นการเดินทางตลอดชีวิต จงอดทนและเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเสมอ มนุษย์เรานั้นเปลี่ยนแปลงตลอดชีวิต บางที 1 ปีก่อนคุณอาจจะเขียนว่าคุณเป็นคนอย่างนี้คนอย่างนี้ แต่ณปัจจุบันนี้คุณอาจจะเปลี่ยนแปลงไปคนละขั้วเลยก็ได้ เพราะว่ามนุษย์ของเรานั้น จะมีนิสัย ความเชื่อ และความสามารถต่างๆ เท่ากับคน 5 คนเฉลี่ยที่เราอยู่ด้วยมากที่สุด การค้นพบตัวตนที่แท้จริงเป็นกระบวนการที่ท้าทายแต่คุ้มค่า เมื่อคุณเข้าใจตนเองมากยิ่งขึ้น คุณจะสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้น สร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย และใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับค่านิยมของคุณ และคุณจะใช้ชีวิตที่มีความสุข